ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะสังคมเราเนี่ยจะอยู่ได้ต้องมีการเอื้อเฟื้อดูแลซึ่งกันและกันมีการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะในชุมชนในครอบครัวในสังคมแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะต่างคนต่างอยู่ไม่รู้จักกัน บ้านใกล้กันก็โกรธกันไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ยังมีคนที่เป็นอาสาสมัครอยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะเข้าไปช่วยคนที่เดือดร้อนคนที่ลำบากคนพิการคนที่ไร้ที่พึ่ง หรือคนที่ ยากไร้มีปัญหา โดยเข้าไปช่วยในชุมชนเข้าไปช่วยในบ้านนะคะคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นอาสาสมัครวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์2ท่านนะคะซึ่ง เป็นการทำงานภาคประชาชนท่านแรกเป็นประธานอพม.ตำบลสำโรงเหนือค่ะคุณณัฐกฤตา วงแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณวรรณีแก้วกระจ่างเป็นเลขาของอพม.ตำบลสำโรงเหนือสวัสดีค่ะ ค่ะต้องถามก่อนว่าเป็นอพม.มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปลายปี 46 ค่ะ
อ๋อก็ ปีนี้
ตั้งแต่ตั้งกระทรวงอะค่ะ
ตั้งแต่ตั้งกระทรวงเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ร่วม20
ค่ะ
ปีแล้วปีนี้ปี66
ค่ะ ค่ะ
เดิมทำอาชีพอะไรคะ
ก็ ค้าขายค่ะ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเล็กน้อยค่ะ
ขายอะไรคะขายอะไร
ก็ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าค่ะ
อืมค่ะถามว่ารายได้ดีไหม
ดีค่ะ
อ๋อมีรายได้ดีแล้วก็เลยไปช่วยแล้วที่เราช่วยเนี่ยเนาะช่วยเฉพาะในตำบลสำโรงเหนือบ้านอยู่ตำบลสำโรงเหนือเหรอ
ค่ะ ค่ะ ก็ เป็นสะใภ้สำโรงเหนือค่ะสมุทรปราการ
อ๋อ
ก็อยู่มา 38 ปีค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เลย เห็นคนที่ลำบากยากไร้ด้วยความที่ว่า จริงๆแล้วอ่ะปูเนี่ย เป็นอาสาสมัครหลายๆด้านน่ะนะคะแล้วก็เป็นปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา
อืม
7 ปี แต่ว่ามีความภาคภูมิใจในการที่ทำงานให้กับ
อืม
ประชาชนสังคมและประเทศชาติเนี่ย ในนามของอาสาสมัครพัฒนาสังคม เราได้ดูแลช่วยเหลือคนในด้าน ดูแลทางด้านความเป็นอยู่ ทางด้านจิตใจค่ะ ช่วยคนที่ ตกทุกข์ได้ยาก คนยากไร้ด้อยโอกาส ผู้ประสบปัญหาทางสังคม แม้กระทั่งคนเร่ร่อนน่ะค่ะ เราได้ทำตรงนั้น เราก็เลยมีความภาคภูมิใจในการเป็นอพม.ค่ะท่าน
ค่ะคุณวรรณีมาช่วยงานเป็นเลขานี่กี่ปีแล้วคะ
ก็10กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันเหรอคะ
ค่ะ 10กว่าปีค่ะ
อยู่คนละหมู่
คนละฝั่งค่ะเขาหมู่2อ๋อยหมู่3ค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วทำงานอาชีพอะไรคะ
ตอนแรกอ๋อยก็เป็นครูจ้างสอนค่ะ
อืม
จ้างสอนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นวิทยากรสอนทำอาหารสอนทำกับข้าวสอนทำขนมสอนอะไรเงี้ยทุกอย่าง
อืม ค่ะ อ๋อแล้วทำไมถึงมาสนใจทำงานอาสาสมัคร
ก็เห็นน้องเขาทำแล้วก็น้องเขาชวนพี่อ๋อยไปตอนแรกอ๋อยเป็นอสมด้วยค่ะตอนนี้ก็เลยแล้วก็เลย
อ๋อค่ะ
<tsk> เฮ้ย งานอย่างนี้เราชอบนะช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ยเราเป็นคนเราชอบช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็เลยไปค่ะ ก็ไปเห็นเขาทำแล้วบางทีนะคะเห็นเขาทำอ๋อยยังคิดว่าอ๋อยทำไม่ได้อะ คนพิการนะคะคุณพี่ ติดเตียงเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาทำได้หมดแต่อ๋อยยังบอกไม่ใช่ญาติเรานะเราคงไม่ได้
แล้วตอนนี้ทำได้ยังคะ <chuckles>
ทำได้แล้วค่ะตอนนี้ คือเห็นแล้วมันต้องทำไม่ได้ค่ะคือเขาลำบากอะเราคิดว่าเราลำบากแต่คนลำบากกว่าเรามีนะคะคุณพี่
ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะเยอะมาก
แล้วเป็นครูจ้างสอนนี่เกษียณไปยังคะ
เกษียณไปแล้วค่ะแต่ก็ยัง
อา ตอนนั้นก็คือยังได้บำนาญไม่ได้ครูจ้างสอนไม่ได้บำนาญ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้ใช้เงินจากไหนคะ
ตอนนี้ก็ผู้สูงอายุแล้วก็ ไอ้เนี่ยค่ะผู้สูงอายุแล้วก็
ลูกให้
อสมค่ะ ก็ได้ตรงนี้แหละค่ะอสม
อ๋ออสมมีเงินเดือนใช่ไหมเดือนละ
มีเงินเดือนค่ะ เดือนละ1,000
1,000 แล้วก็เงินผู้สูงอายุแค่นี้เองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกให้
อ๋อ
ลูกก็ให้มั่งค่ะ
ด้วย
แล้วสามีล่ะคะ
แต่เรา สามีก็ให้ค่ะแต่ว่าเขาก็ปลดเกษียณแล้วเขา70กว่าแล้วนะคะเราจะไปเอาอะไรกับเขามากใช่ไหมคะ
อ๋อ อืมค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขาเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยกันค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือกัน
แล้ววันหนึ่งต้องออกไปกี่เคสคะวันวันหนึ่ง
ก็บางทีก็หลายเคสนะน้องปูเนาะ
ค่ะ
5-6เคสก็มีค่ะ3ขั้นต่ำก็แค่2เคส3เคสเต็มที่ค่ะ
ค่ะเอาหลักอะไรในการที่ว่าเอยอันนี้ต้องไปอันนี้ไม่ต้องไปอันนี้ไว้ก่อนอันนี้เดือดร้อนมาก
ก็ จริงๆแล้วอะก็คือ พอเป็นอพมนะคะเราได้ช่วยคนอะไรต่างๆชาวบ้านเนี่ยค่ะพอเขาเคยได้รับความช่วยเหลือแล้วเขาก็บอกต่อกันอย่างบางทีข้างบ้านเขาประสบปัญหาอะไรต่างๆเขาก็ประสานมา แล้วก็มีพี่น้องอพมที่อยู่ในตำบลน่ะค่ะก็ มีเคสนี้เคสนี้เด็ก โดนพ่อ ติดยาเสพติดเอาไปอยู่บ้านร้างอะไรต่างๆ แล้วก็แจ้งไปทางพัฒนาสังคมแจ้งไปทางบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะแล้วก็ลงแล้วก็บางทีก็ไปเจอ เคสที่ ยากจนยากไร้ทั้งในบ้านทั้งมีทั้งเด็กมีทั้งผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านซึ่งเป็นกระต๊อบเป็นอยู่อาศัยอยู่ที่ดินวัดอะค่ะเราก็ช่วย
ส่วนใหญ่เงินที่ช่วยเนี่ยเป็นงบจากไหน
ตอนแรกเลยพอเข้าไปเห็นปุ๊บ ควักกระเป๋าตัวเองก่อน แล้วก็ประสานไปทาง
ค่ะ
พัฒนาสังคมจังหวัดสมุทรปราการอะนะคะแล้วก็บางเคสเราทราบว่าอันนี้เป็นเคสเร่ร่อนเราก็ประสานไปทาง ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหรือในมีกรณีที่มีเคสเด็กเราก็ประสานไปบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ
คือไปประสานพวกนั้นแล้วเขาก็จะเข้าไปช่วย
ค่ะ
แต่ว่าขั้นต้นคือเราต้องเอาตังค์เราออกไปก่อน
คือบางครั้งก็ไม่ใช่ตังค่ะบางทีก็แบบเข้าไปเห็นบางบ้านไปเนี่ย
ไม่มีข้าวกิน
ไม่มีค่ะถามว่าป้าป้ากินข้าวยังยังไม่ได้หุงแล้วถามว่า ทำไมยังไม่ได้หุงข้าวไม่มีก็แล้วทำไมไม่แล้ว ไม่มีตังค์เลยเหรอไม่มีถ้าอย่างงั้นแล้วควักตังค์แต่ถ้าเกิดบางทีเราไปนั่นปุ๊บก็พี่อ๋อยแจกข้าวพี่อ๋อย มีเคสเนี่ยแจกข้าวเอ๊ยต้องการข้าวก็พี่พเอาข้าวบ้านพี่อ๋อยไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างงี้
อ๋อแล้วพี่อ๋อยมีข้าวเยอะเหรอคะที่บ้าน
ก็คือพูดตามตรงนะคะ อ๋อยอะมีลูกพี่ แล้วก็แบบแกเป็นคนเจ้านายเขาเรียกอะไรนะ ผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ท่านน่ารักมากทุกท่านเลยค่ะ ถ้าจะเอ่ยนามก็เยอะมากเลยค่ะทุกท่านดีมากคือพออ๋อยบอกว่า ท่าน ปีนี้อ๋อยจะจัด ปีใหม่นะคะแล้วก็วันเด็กด้วยนะคะ ขอข้าวสาร50ถุง ท่านก็ให้ คนนี้ก็พี่หน่อยจะขอสัก30ถุงท่านก็ให้โทรไปขอใครก็ให้หมดค่ะ
คือแปลว่าชาวบ้านเนี่ยชอบข้าว
ข้าวสาร
อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะเอาข้าวไปให้อย่างเดียว
ใช่ข้าวสาร
คือ สิ่งจำเป็นเริ่ม ที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็คือ ปัจจัยสี่ คืออาหารเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
แต่ว่าให้ข้าวไปแล้วแล้วเขากินกับอะไรล่ะคะถ้าเกิด
ก็
มัน
ชาวบ้านเขาจน
มีค่ะมีค่ะมีปลากระป๋องมีมาม่า
ก็จะมีปลากระป๋อง <laughs>
อืม
มีไข่บางทีก็ให้ข้าวแล้วก็ไข่แผงหนึ่ง
อืม
ค่ะ
งั้นไข่นี่เราไปเอาจากไหนคะซื้อ
ก็สปอนเซอร์ทั้งนั้นนะคะเจ้านายใจดีทุกคนผู้ใหญ่ใจดีให้มาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือเขาทราบว่าพวกเราทำงานช่วยเหลือชาวบ้าน
คือเวลาเราไปขอเขาเนี่ยเราไม่มีใบเสร็จให้เขาถูกไหมไม่มีใบหักภาษีให้เขาคือเขาให้เงินมาแล้ว
เว
อืม
เราก็เอาเงิน
เขาไม่ได้
ไม่ค่ะ
เข้ามาเนี่ย
มาเป็นเงินค่ะเขาให้เป็น
อ๋อยให้ซื้อมาให้เลยอ๋อยไม่เอาตังค์ อ๋อยไม่
อ๋อค่ะ
ของค่ะ
เอาตังค์ค่ะอ๋อยให้เขาซื้อมาให้
ค่ะ
เพื่อความโปร่งใส
ใช่
ใช่ค่ะ
ซื้อมาให้อ๋อยเลยบางคนแกก็ว่า
ใช่
อ่ะ แกจะเรียกอ๋อยครูอ๋อยทุกคนนะอ่ะครูอ๋อยเอาไป2,000ข้าว20ถุงก็ถุงละ100
อืม
อ๋อยก็รับมาแล้วอ๋อยก็ไปซื้อมาให้แกเห็น
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วของคุณปูนี่ วิธีที่บริหารจัดการยังไงคะเพราะทำมายาวนานเนี่ยต้องเอาเงินที่บ้านโดยส่วนตัวเนี่ยเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้เงินเดือนไหม
เป็นผู้ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้เงินเดือนไหมคะ
ได้เงินเดือนค่ะ
เดือนละเท่าไหร่ผู้ช่วย
สตาร์ตครั้งแรกก็5,000แล้วก็ตอนนี้เป็น6,400บาทแล้วก็ได้ 2 ขั้น
แล้วตัวผู้ใหญ่บ้านได้เท่าไหร่ผู้ใหญ่บ้านได้เงินเดือนเท่าไหร่
ผู้ใหญ่บ้านได้เริ่มต้นก็8,000ค่ะ
ทำไมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านถึงเงินเดือนน้อยทั้งๆที่ก็ต้องดูแลคนตั้งเยอะ
งานเยอะ
<chuckles> ก็เป็นตามระเบียบอะค่ะตาม
ถ้ากับผู้ใหญ่บ้านจะได้ 8,000 ถ้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะได้
ใช่ค่ะ 5,000 ค่ะ
5,000 แล้วก็ตอนนี้ได้ 6,000
ตอนนี้ได้6,400บาทค่ะเป็นผู้ช่วยที่ได้เงินเดือนเยอะที่สุดของตำบลค่ะ
แล้วถ้านานเท่าไหร่เราจะได้เลื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ได้เลื่อนค่ะเพราะว่าค่ะต้องเลือกตั้งค่ะ
มันต้องเลือกตั้ง เลือกโดยคนในชุมชน
เลือกใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านอยู่ในเทอมกี่ปีคะ
ก็ ต้อง60ค่ะถึงจะเกษียณ
อ๋อเป็นไปตลอดไม่มีเลือกเลยเหรอคะแล้ว
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่คนปัจจุบันนี่จะ60หรือยัง
เป็นน้องปูค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าก็คือ
คือเราไม่มีสิทธิ์จะขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้
เพราะอายุเกินปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุ55ปีค่ะ
อ๋อหมายความว่าคนนั้นถ้าเขาน้อยกว่าเขาจะเกษียณหลังเรา
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือ การเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปูเพิ่งมาเป็นได้7ปีค่ะถ้าเทียบกับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่มีเกษียณเหรอมี
ก็จนกว่าที่ผู้ใหญ่จะเกษียณแต่วาระก็มี5ปีค่ะ
50เกษียณ60 เกษียณ อ๋อวาระละ5 ปีแต่ผู้ใหญ่บ้านไม่มีวาระ
ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็60
หมายความว่าต่อไปเรื่อยไม่ต้อง 5 ปีแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน5 ปีเปลี่ยน
แล้วก็ใช่ค่ะ ค่ะแต่ปูเนี่ยคือได้ต่อมาเป็น
ค่ะ
วาระที่2แล้วค่ะ ก็คือก็จากที่ว่าเป็นอพมอะค่ะก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ เห็นการทำงานของเราเราเข้าถึงกับชาวบ้านไม่มีเงินเดือนค่ะค่ะ
อพมไม่มีเงินเดือนอสมมีเงินเดือนเพราะฉะนั้นจะมีเงินเดือนอสม 1,000 แล้วก็เงินเบี้ยผู้สูงอายุอีก 700
ใช่ 600
600ค่ะ60ก็600ค่ะ
ค่ะ
ก็ 1,600 นั่นคือรายได้ที่ได้จาก ประจำแต่ส่วนลูกให้ต่างหาก
ใช่ค่ะ นี่ก็ต่างหากค่ะ
เดือนหนึ่งต้องใช้เงินจากการไปช่วยไปเยี่ยมเคสไปเยี่ยมชุมชนประมาณเท่าไหร่เงินส่วนตัว
ก็ใช้นะคะท่าน
ประมาณเท่าไหร่
คือบางทีก็ถามดีพอไปเจอแล้วก็น้ำตาไหลก็อดไม่ได้ค่ะ เขาลำบากมากอะ ทำไมเขาถึงลำบากอะ ร้องไห้น้ำตาไหลก็เดินออกแล้วก็ ตูน ปูเอาตังค์ให้เขาไป ให้เขาไป เขาไม่มีข้าวทานน่ะ เราว่าเราลำบากเขาลำบากกว่าเราอีกนะคะ เขาลำบากยิ่ง
อย่างบางทีเวลาไปเคสเนี่ยค่ะเราไปกันมือเปล่าเนาะกลับมาเนี่ยต้องมาเปิด ที่บ้านจะมีของไว้อะค่ะแล้วก็ เพื่อไว้ใช้ในบ้านแต่เราก็เอาตรงนั้นน่ะค่ะ พอไปเห็นปุ๊บเราก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อน ล่วงหน้าเพราะว่าเราทราบว่าการที่จะขอจากหน่วยงานเนี่ย ต้องทำมีขั้นตอนต้องเสนอต้องเซ็นอนุมัติผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ ช้านิดหนึ่ง เราก็กลับไปเอาที่บ้าน เอาข้าวสาร เอาปลากระป๋อง เอาน้ำมันพืช
ใช่
ซอส น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เป็นกับข้าว เอาไปให้ไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วเราต้องซื้อไหมคะ
ก็
ซื้อเงินเรา
เงินเราเองเนี่ยค่ะเงินเราเอง
อ๋อ
<chuckles>
แล้วอย่างบางทีปูไปเห็นที่ว่าคนที่อยู่ข้างทางอะค่ะเราก็เอาไปให้แล้วเสร็จแล้วก็ไปขอพระอะค่ะไป ขอท่านว่าบิณฑบาตเสร็จแล้วนิมนต์แวะตรงนี้ให้เอากับข้าวเอาอาหารไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
แล้วมีพระให้อย่างนี้เยอะไหมคะ
ก็ไปขอท่านก็ไม่เคยได้รับการปฏิเสธเลยสักครั้งค่ะ
จะเล่าให้ฟังว่ารายการนี้ก็เป็นสื่อกลางเคยมีอพม.ที่ได้รับรางวัลประชาบดีดีเด่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาอยู่เขตลาดพร้าวเขาก็ไป
ค่ะ
ดิวหรือไปนั่นกับพระ วัด ดังๆแถวเขตลาดพร้าวอะค่ะแล้วก็พระก็จะจัดถุงยังชีพมาให้เพราะว่าคนถวายวัดเยอะ
อืม
เข้าของหรือบางทีท่านมีญาติโยมมาถวายหรือว่าญาติโยมมาทำบุญท่านบอกบุญท่านจะจัดถุงยังชีพไว้ให้เขตลาดพร้าวเนี่ยคนที่เป็นอพม.เนี่ยเขาเอาอย่างเงี้ยจากวัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเขาก็ไม่ต้องใช้ตังค์ตัวเอง
ก็ ของปูก็มีค่ะเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสวัดด่านน่ะค่ะแต่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองด้วยท่านพอเวลาปูนั่นไปปูก็ประสานกับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านรักษาศีล5ด้วยอะค่ะแล้วก็พอตอนนี้ปุ๊บทางเจ้าอาวาสท่านก็ ทำถุงยังชีพมาแล้วท่านก็ไปมอบด้วย ตัวท่านเองแล้วก็มอบเป็นเงินช่วยเหลือค่ะปูชอบแบบนั้นมากกว่าที่จะแบบว่าให้ไปมอบด้วยตัวเอง เพราะว่า1กันตัวเองด้วยคนก็จะมาว่าเราขนของเข้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างของเราเนี่ยเราให้ท่านไปมอบ ค่ะไปมอบเองแล้วเราไปกับท่านเราพาท่านไปอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีบ่อยไหมคะที่จะได้แบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็
ไม่บ่อย
ถามว่าบ่อยไหมก็ ไม่บ่อยค่ะแต่ว่า
หลายๆเดือนครั้ง
เป็นปีอะค่ะ 1 ครั้งค่ะเพราะว่า
โอ้โหค่ะอย่างนั้นนะ
ท่านอยู่ตำบลสำโรงเหนือใช่ไหมคะตำบลสำโรงเหนือน่ะมีทั้ง2เทศบาลเป็นพื้นที่พิเศษที่มีประชากรอยู่เยอะแล้วก็ด้วยความที่ว่าสำโรงเหนือมีประชากรอยู่เยอะเป็นคนจากหลายภูมิภาคและหลากชาติพันธุ์เข้าไปอยู่ ก็จะมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่บอกอะค่ะมีทั้งคนเร่ร่อนมีทั้งผู้พิการมีทั้งคนตกงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
และกรณีที่เขาไม่ใช่คนไทยที่เขาไม่มีบัตรประชาชนกระทรวงต่างๆกรมต่างๆก็จะช่วยไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
และตรงนั้นจะทำไงมีเยอะไหมตอนนี้มีคนต่างด้าวที่
คือ มีค่ะ
เข้ามาอยู่ในพื้นที่
ประสบการณ์ก็มีที่ตอนนั้นก็มีเขมรน่ะค่ะปูขับรถผ่านได้ยินเสียงโอ๊ยโยโอ๊ยโยเราแล้วเงี้ยพอไปนั่นไปดูจอดรถดูผลปรากฏว่าเขามีเลือดออกเราก็ไม่รู้เรื่องก็
อืม
เรียกรถ เรียกรถ แถวบ้าน จ้างเขาว่างั้นเถอะค่ะไปส่งที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ แล้วก็พอไปทางนั้นปุ๊บทางโรงพยาบาลเขาก็คิดว่าเราเป็นนายจ้าง เขาก็บอกว่าต้องเสียอย่างเงี้ยผลปรากฏว่าคนนั้นน่ะคือแท้งลูก เขมรคนนั้นเอาล่ามมาแปลที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วเขาก็
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินน่ะค่ะ
ไม่มีบัตร
เสร็จแล้วปูก็เลยโทรศัพท์หาทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมบอกเป็นอย่างงี้เงี้ยเจ้าหน้าที่ก็บอกพี่ปูลงไปที่ สังคมสงจะมีห้องสังคมสงเคราะห์อยู่แล้วไปคุยกับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปูก็ไปเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เป็นนายจ้างแต่ว่าผ่านไปด้วยความที่ว่าเราเห็นเขาถึงจะไม่ใช่เป็นคนไทยแต่ว่าร้องต่อหน้าเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เขา
แล้วสรุปใครจ่ายคะค่ารักษาพยาบาล
เจ็บปวดได้ ไม่ต้องจ่ายค่ะทางสังคมสงเคราะห์เขานั่นเขาเขียนมาหมื่นกว่าบาทอะค่ะต้องให้เลือดด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
ก็ช่วยตรงนั้นได้อะค่ะมันก็
อืม
พอเราก็ไปแนะนำว่าเราเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมนะแล้วก็หัวหน้าก็ยืนยันว่าเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็ได้ช่วยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างบางทีคนผู้สูงอายุอะค่ะอยู่ข้างถนนไปปลูกเพิงอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประสานพัฒนาสังคมแต่แกใกล้แก่แล้วมีอาชีพพับถุงกระดาษขาย
อืม
แล้วก็ เอาไปอยู่เอาไปพัก หาที่พักให้ ไปอยู่บ้านพักคนชราที่บางละมุงอะค่ะ อย่างงั้นน่ะเราก็แบบ เห็นแบบนี้แล้วเราคิดถึงตัวเองคิดถึงว่าถ้าเกิดเราแก่ไปแล้วแล้วเราไม่มีใครไม่มีญาติพี่น้อง สามีหรืออะไรเสียชีวิตแบบลุงนั่นแล้วเราจะทำยังไง
มีลูกไหมคะ
มีค่ะมี 3 คน
อ๋อแล้วลูกประสบความสำเร็จดี
ดีค่ะดีมากเลย แล้วก็
อืม ลูกทำงานกันหมดแล้ว
ทำงานกันหมดแล้วค่ะแล้วก็
เอาเงินให้แม่ด้วยไหม
ให้ค่ะแล้วก็ หลายๆคนที่อยู่ในบ้านทางครอบครัวค่ะจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมเหมือนกันลูกชายคนเล็กเนี่ยก็จะอยู่กับมูลนิธิ คอยช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกสาวก็คอยจะแบบมี ใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาบอกมาเล่าให้ฟังว่าแม่เพื่อนเนี่ยท้องแล้วอย่างนู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วของคุณอ๋อยนี่ออกไปทำต้องไปคู่กันหมดนะ
ไปด้วยกันค่ะ มอไซค์คันหนึ่ง เขาขับเราซ้อน
อ๋อ
<laughs> ไปตามไปหาเคส
2 คนน่ะมืดแค่ไหนก็ไปค่ะ ค่ำแค่ไหนก็ไป
ทุกวันต้องไปคู่กันตลอดอย่างนี้ค่ะอ๋อค่ะ
ไป 2 คนค่ะ มีเคสก็ไปกันแล้วไม่มีก็ไปตรวจ
เออ แล้วถ้าวันไหนที่เราไม่สบายแต่ว่ามีเคสเข้ามาทำไงคะ
ก็ไปค่ะ แล้วกลับมาก็ทานยาเอา
เจ็บป่วยก็ไป
มี
อ๋อ
กลับมาก็ทานยา
วันหนึ่งพี่เขาไม่สบายก็ไม่ทราบให้เขาไปด้วยแต่บอกว่าพอเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่กลับบ้านบอกไม่ค่อยดีก็ต้องบอกพี่หอย เรารู้สึกไม่ดีเลยที่ชวนพี่เขาไป
แล้วนอกจากพี่เขามีคนอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะมีพี่ๆอพมอยู่ในตำบลหลายท่านค่ะ
กี่คน
บางท่านก็ ไปด้วยกันบ่อยๆแต่บางเคสอย่างกรณีที่ว่าเป็นเคสที่ โดนล่วงละเมิดโดยคนภายในบ้านเงี้ยค่ะเป็นญาติกันเนี่ยปูก็
อืม
อันไหนที่ว่า นั่นอย่างเป็นเคสอย่างเงี้ย มันต้องเก็บความลับเราก็จะไปไม่ได้เยอะ
อืม
อย่างบางงานปูต้องไปอบรมที่กระทรวง มีเจ้าหน้าที่แจ้งมาเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กแจ้งมาว่าจะลงนะอะไรอย่างเงี้ย ปูไม่ว่างปูก็พี่อ๋อยพี่อ๋อยไปนะไปรอรับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นก็ ถือได้ว่า ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอดช่วยกันนะ
เคยทะเลาะกันไหมคะ
อืม
ไม่เคยเลยเหรอคะ
อ๋อยไม่เคยค่ะ
ไม่เคยขัดใจกันนู่นนี่เห็นอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี <chuckles>
แล้วในกลุ่มที่ทำทั้งหมดกี่คนคะที่
ก็
เยอะ
ตำบลเราอะมีอพมทั้งหมด70กว่าท่านค่ะ
โอ้
ค่ะ
active ทั้ง70กว่าคนเลยเหรอ
ก็ไม่บางคนก็อายุเยอะอะค่ะ บางคนก็อายุเยอะแต่ก็
โอ้เดี๋ยวก่อนถ้างั้นตำบลสำโรงเหนือมีประชากรกี่คน
เทศบาลสำโรงเหนือก็จะมีประมาณ30,000กว่าถ้าตามทะเบียนราษฎร์นะคะแล้วก็ด่านสำโรงนี่60,000กว่าแต่ว่าประชากรแฝงเนี่ย ตกแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตำบลสำโรงเหนือมีประมาณ300,000กว่าคน
300,000กว่าคน
ค่ะ แล้วก็
แต่ผู้ยากไร้สักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โฮเยอะมากค่ะ
เยอะมากค่ะเยอะ
เยอะ มากๆเลย
มากๆ
โดยเฉพาะตำบลสมุทรปราการเนี่ยตำบลสำโรงเหนือเนี่ยมีปัญหาหลากหลายทั้งเรื่องยาเสพติดทั้งเรื่อง เรื่องปัญหาสังคมต่างๆเยอะมาก
ที่ไปมาเคสไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหเรารู้สึกแย่แล้วก็ยังช่วยเขาไม่ได้เลยอ่ะมันช่วยไม่ทันหรือช่วยไม่ได้
ก็มีที่คนผู้สูงอายุอะค่ะที่ซอยตรงข้างอะไรนะปูที่เราเข้าไปล่าสุดเนี่ย ที่ว่าคนแก่น่ะ ที่ล่าสุดน่ะ
ป้าเบียดเหรอ
นั่นน่ะน่าสงสารแล้วก็เคสเด็กล่าสุดนี่ก็น่าสงสารค่ะคือพ่อ ลูกอะ รู้สึกลูกจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะไม่เต็มมาด้วยนะตอนเนี้ยน่าสงสารมากค่ะพ่อก็ ยา
ติดยา
ยาเสพติด
ติดยาค่ะแล้วก็กีบเต็มไปหมดเงี้ยเราไปเห็นแล้วเราก็สงสารช่วยไปได้
แล้ว
แล้วก็
ก็ต้องส่งไปบำบัดยังไงคะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกเขาจะอยู่กับใคร
ลูกตอนนี้อยู่ที่
ก็เนี่ยเราเอาเข้าส่ง
อยู่ในคุ้มครองของบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่กันสองพ่อลูกแล้วลูกยังเล็กอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
8ขวบค่ะ
9 9 9 9 ขวบ9
ก็ต้องเอาลูกไปส่งบ้านพักเด็กอันนี้คือกรณีเคสเด็กเคสคนแก่ที่ไปเจอที่ว่า
ใช่ค่ะ เคสคนแก่ก็มีที่บ้านอ๋อยนะคะซอยด่านสำโรง40นะคะไซเง็กน่าสงสารมากค่ะ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
อ๋อย อยู่กับลูกลูก2คนคนโตก็ออทิสติกคนที่2ก็ออทิสติกเหมือนกันแต่รู้เรื่องแล้วก็
อายุเท่าไหร่คนแก่อายุเท่าไหร่
คนแก่ก็70กว่าแล้วค่ะจะ 80แล้ว
70กว่าก็ยังไม่แก่มาก
เขา
ป่วยเหรอคะ
เขานอนติดเตียงแล้วค่ะนุ่งแพมเพิร์สเราก็หาได้แต่ว่าบางครั้งเราก็ขอนายกโรตารี่ ท่านดรกิติ คุณประยุทธ์ ขอใครที่เรารู้จักเราก็ยกมือไหว้บอกขอแพมเพิร์สหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มา
แล้วคนที่เป็นออทิสติกลูกเขาดูแลไหมคะลูกเขาดูแล
ดูค่ะแต่เขาบริษัทอะไรนะ
ลีโก้
ลีโก้ค่ะเขาใจดีเขาเอาให้ทำงานซึ่งเขาทำอะไรไม่เป็นหรอกแต่เขาก็ให้ค่าแรงเพื่อจะไปดูแลแม่เพราะเขาสงสารไงคะเขา
อืมค่ะ
กลางวันก็
สงสาร
ค่ะ
กลับมาจากที่ทำงานมาป้อนข้าวแม่
เออเป็นคนดีมากค่ะ
ท่านผู้ชมคะเกือบ30นาทีนะคะกับอาสาสมัครทั้งสองท่านนะคะคนหนึ่งเป็นประธานอพม.ตำบลสำโรงเหนือคนหนึ่งเป็นเลขาอพม.ฟังแล้วคงเห็นนะคะว่าการช่วยคนเนี่ยมันมีอยู่จริงมันมีคนที่ไม่ได้ร่ำรวยมากก็ยังช่วยคนมีอยู่จริง 3 นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรคนละหน่อยกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีแฟน YouTube แฟนรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากเรื่องอยากให้มีหลายๆคนน่ะค่ะได้มีคนที่มีจิตอาสาในการช่วยเหลือประชาชนคนยากไร้คนด้อยโอกาสหรือผู้ประสบปัญหาทางสังคมเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นเนี่ยเป็นอพมอย่างปูหรือว่าไม่ได้เป็นอพมแต่ว่ามีจิตใจที่จะช่วยเหลือถ้าพบผู้ประสบปัญหาทางสังคมหรือผู้ยากไร้คนเร่ร่อนอะไรต่างๆนะคะติดต่อทางพัฒนาสังคมหรือศูนย์ประชาบดี เบอร์1300ค่ะ
ค่ะคุณอ๋อยค่ะ
ก็อ๋อยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คืออยากให้สังคมเราตอนนี้ลำบากกันมาก คนจนก็เยอะ คนลำบากก็แยะ และอีกอย่างคนที่ว่าเราลำบากแล้วคนอื่นลำบากยิ่งกว่าเราอีกนะคะ ช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลือเขาเถอะค่ะ เห็นเขาแล้วช่วยเหลือเขาอย่าซ้ำเติมเขา คนเขาไม่มีจริงๆอะค่ะเขาถึงมาหาเรา ถ้าเขามีเขาคงไม่มาพึ่งเรานะคะ ก็ขอสุดท้ายนี้ขอให้ ความเมตตายังมีกับพี่น้องชาวไทยทุกคน ถ้าหากเจอคนจน คนยากไร้ คนลำบากที่ไหน ขอให้ช่วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือ2มดงานนะคะที่ทำบุญ โดย ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ PR แต่ว่าการทำบุญโดยลงพื้นที่นะคะตำบลสำโรงเหนือมีทั้งคนเจ็บคนพิการคนแก่สูงอายุ คนเร่ร่อนคนติดยาสารพัดนะคะซึ่งชุมชนที่มีคนยากจนแบบนี้คนลำบากแบบนี้คนในชุมชนจะต้องดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอพมอสมแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะคนอื่นจะไม่รู้หรอกค่ะเพราะเขาไม่ได้อยู่ใกล้ที่ ตรงที่คนด้อยโอกาสอยู่คนลำบากอยู่ต้องคนในชุมชนคนในพื้นที่ช่วยกันได้ก็คนละไม้ละมือขอเป็นกำลังใจให้สองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าคงจะได้บุญจากการที่ช่วยคนนี้ไปยาวนานแล้วก็ขอให้บุญนี้ ได้ทำต่อสานต่อไปเรื่อยๆคนที่ได้รับอานิสงส์จริงๆแล้วเราคิดว่าคนที่เราไปช่วยแต่สุดท้ายบุญอยู่ที่เราสองคนค่ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะขอบคุณและ
ขอบคุณ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะสำหรับการติดตามชม คงจะเห็นแล้วว่ารายการของเราเนี่ยมีแขกรับเชิญที่หลากหลายจริงๆแต่ละคนได้ทำอะไรดีๆให้กับสังคมเยอะแยะนะคะรายการเราจะเป็นสื่อกลางให้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ